สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์ที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2563 นะครับก่อนอื่นก็ฝากทีมงานหนุ่มเมืองเกินร้อยลูกเจ้าพ่อพลานชัย หากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ Line ID 0983069212 นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0908869961 นะครับสโบเบ็ต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมง บอลหวยคาสิโน และเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยว มวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ต359 ก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราไว้ด้วยนะครับ กับสโบเบ็ต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมง การเงินมั่นคงฝากถอนโอนไวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลหวยคาสิโนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกและเกมออนไลน์ต่างๆนะครับเพียงแค่ท่านกดไปที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมฝากไว้ใต้คลิปนะครับหรือจะแอดเข้าไปโดยตรงที่ @359 sbobet นะครับ
แต่ข่าวหัวมาปุ๊บคืนหมดบัดนี้
ก็มาดูที่ผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่1นะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรพลังชัยส.พจน์กิจชัยพบกับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับ ก็มาดูที่ผลชั่งน้ำหนักของเจ้าเพชรพลังชัยส.พจน์กิจชัยนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 123.9 ลด 3.9 นะครับ ส่วนเจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 120.1 ลด 0.1 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าเพชรอ่าวไทยเหมือนเดิมนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ
เมาแล้วก็นอนอยู่นี่เลยมวย
ก็มาต่อผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่2นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรพรัญชัยพบกับ โรเบิร์ตสธนบวรนะครับก็มาดูที่เจ้าเพชรพรัญชัย กันก่อนนะครับ เพชรพรัญชัยเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 117 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับส่วนเจ้าโรเบิร์ตสธนบวรนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 117.7 ลด .7 สำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าโรเบิร์ตสธนบวร เหมือนเดิมนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อที่ผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่3นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างโชคดีหน่วยกาแฟโบราณพบกับยอดเพชรแปงกองปราบนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะมาในพิกัดน้ำหนัก119 ปอนด์นะครับก็มาดูที่ผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของเจ้าโชคดีหน่วยกาแฟโบราณครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 120.8 ลด 1.8 นะครับ ส่วนเจ้ายอดเพชรแปงกองปราบนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 119.9 ลด .9 นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าโชคดีหน่วยกาแฟโบราณนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ สโบเบ็ต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมง บอลหวยคาสิโน และเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยว มวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ต359
ก็มาดูที่ผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่ 4 นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์พบกับ
สดเบิ่งกันนะหนู
เขี้ยวพรัญชัยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะมาในพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์นะครับ ก็มาดูที่จอมโหดเสริมพรวิวัฒน์นะครับ เมื่อเช้านี้ชั่งได้ 115 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับ สำหรับเขี้ยวพรัญชัยนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ชั่งได้ 115 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักเช่นเดียวกันนะครับ พิเศษสุดนะครับสำหรับคู่เอกในวันนี้นะครับ ทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าจอมโหด เสริมพรวิวัฒน์หรือจอมโหดหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับ จะเป็นการป้องกันแชมป์ในครั้งนี้นะครับ ทางทีมงานก็มีพิเศษให้ท่านสมาชิกนะครับ ทุกท่านที่ติดตามทาง YouTube และ Facebook ให้กดไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ทดลองฟังลายเสียงฟรี 2 อาทิตย์นะครับ สำหรับมวยชอบทางทีมงานวันนี้นะครับ คู่ที่1นะครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง คู่ที่ 3 โชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณ แล้วก็คู่ที่4นะครับจะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทนะครับ จอมโหดเสริมพรวิวัฒน์นะครับ ก็ขอฝาก ทีมงานหนุ่มเมืองกันร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามของเราไปด้วยนะครับ หรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ Line ID 8899 VY หรือเบอร์โทรศัพท์ 0908464552 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทย7สี ขอบคุณครับ